ก่อนหน้านี้เราเคยพบภาพคุณกรุงศรีวิไลแสดงหนังเป็นตัวประกอบหนังมิตรชัยบัญชาเรื่องนี้แหละครับเรื่องลูกแมวที่ออกฉายในปี 2011 คุณกรุงจะยืนอยู่ซ้ายสุดนะครับเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวยืนเฉยๆนะครับไม่มีบทพูดนะครับแล้วก็เป็นหนังที่สร้างและกำกับโดยคุณพันคำแต่ว่าวันนี้เราพบอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะครับเป็นหนังที่เก่ากว่าเรื่องนี้อีกนะครับผลงานการสร้างและกำกับของคุณดอกดินกัญญามาลจากหนังเรื่องแสงเทียนนะครับที่ออกฉายในปี 2509 นะครับ โดยออกฉายเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2509 ที่โรงหนังคาเท่ โดยคุณกรุงศรีวิไลนะครับจะร่วมแสดงเป็นนักแสดงประกอบอยู่ในฉากที่คุณเพชรราชวราชนางเอกของเรื่องครับ กำลังร้องเพลงพระราชนิพนธ์แสงเทียน นี่ครับต้องหยุดภาพนิ่งให้ดูนะครับคุณกรุงจะแบกคุณอรสาไปนะครับแล้วก็วางลงแบบนี้นะครับแล้วก็มานั่งอยู่กับผู้หญิงมีอายุคนนี้นะครับคุณกรุงนั้นเริ่มเป็นพระเอกหนังเรื่องแรกจริงๆก็คือปี 2514 นะครับจากหนังเรื่องลูกยอดนะครับ แต่คุณกรุงเคยเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะเป็นพระเอกจริงๆนั้น เข้าไปเป็นตัวประกอบหรือว่าเอ็กซ์ต้าอยู่หลายเรื่องนะครับบางทีก็จำไม่ได้นะครับว่าเป็นหนังเรื่องอะไรนะครับ วันนี้หอภาพยนตร์นะครับนำฟิล์ม negative เรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นฟิล์ม 35 มม.มาสแกนฟิล์มใหม่ภาพก็เลยชัดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้มีโอกาสเห็นใบหน้าของ ผู้ที่ร่วมแสดงนะครับก็เลยได้รู้ว่าคุณกรุงศรีวิไลนั้นก็อยู่ในฉากหนังเรื่องแสงเทียนเรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นหนังในปี 2509 และที่ยืนหน้าสุดนะครับที่กำลังเต้นอยู่กับคุณอรสานั่นก็เป็นดาราอีกคนหนึ่งนะครับก็คือคุณนารานพนิรันดร์นะครับซึ่งก็มาเป็นดาราแล้วก็มีชื่อเสียงทาง เรียกว่าหนังจอแก้วนะครับส่วนคุณกรุงนั้นจะดังทางหนังจอเงินหรือว่าหนังโรงใหญ่นะครับแรกๆนะครับเมื่อเห็นภาพนี้นะครับก็มีหลายคนคิดว่าจะนำไปถามคุณกรุงศรีวิไลนะครับว่า ใช่คุณกรุงจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าใบหน้านั้นละอ่อนเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นภาพในปี 2509 นะครับแต่ว่า หลายคนช่วยกันดูนะครับหยุดภาพนิ่งดูแล้วก็บอกว่า เป็นคุณกรุงแน่ๆล่ะครับไม่ต้องไปถามแล้วครับวันนี้ผมก็เลยนำมาโพสต์นะครับเผื่อว่าท่านที่เป็นแฟนหนังคุณกรุงดูแล้วอาจจะมีความเห็นไม่เหมือนกับพวกเราที่ดูก็ได้นะครับก็ลองช่วยกันดูนะครับว่าใช่คุณกรุงศรีวิไลจริงๆหรือไม่ครับ